สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวธาตุไฟทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ Bowe64tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงผ่านไพ่ยิปซี คลิปนี้จะเป็นของเพื่อนๆที่เกิดในธาตุไฟนะคะ ก็จะมีสิงห์ธนูเมษนะคะ เป็นดวงความรักล้วนๆนะคะ ทุกๆสถานะเลยนะคะ แบบชัดเจนเลยนะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2563 นะคะ รีบมาให้ทันสิ้นเดือน โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าความรักของชาวธาตุไฟจะเป็นเช่นไรเนาะ ในเดือนกรกฎาคม คลิปมาช้านะคะ แต่ก็มาทันพอดี The High Priestess Six of Swords Two of Swords Five of Cups เดี๋ยวขอ ปรับจะได้เห็นชัดๆนะคะ Seven of Cups Seven of Pentacles Three of Cups Five of Swords Temperance The Sun ว้าว โอเค พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ มีหลากหลายนะในเดือนนี้นะคะ ก่อนหน้านี้น่าจะมีความรู้สึกเสียใจผิดหวัง มีความรู้สึกบางทีไม่ได้อกหัก แต่ก็เหมือนอกหัก เป็นไหม ปวดหัว เครียดนะคะ รอคอยคาดหวัง อยากจะละทิ้งอะไรบางอย่าง มีการออกไปของใครสักคน อย่างเงี้ย ก็มีการไป ออกไปเพื่อที่จะแบบละทิ้งอดีต อยากจะตัดใจออกจากใครสักคนก็มีนะคะสามถ้วย energy ของเพื่อนก็มามีอิทธิพลด้วย เหมือนตอนนี้คุณลังเลคุณไม่มีความมั่นใจว่าจะเอายังไงกับชีวิตในเรื่องของความรักนะคะ เนาะ แต่มันเป็นเหมือน energy ที่มันมีการได้เริ่มต้นอะไรบางอย่าง แสงสว่างอะไรบางอย่างเข้ามาในความรู้สึกของคุณเนาะ โอเค ก่อนอื่นนะคะ แม่หมอจะทำเป็นสถานะให้คุณนะคะ เราจะ มีเป็น3 part ด้วยกันนะ จะมีโสดนะคะ โสด มีคู่ แล้วก็แบบความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่ารักสามเศร้านั่นเองนะคะ เราจะเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ คนโสดมาดูสิคะว่าในเดือนนี้นะคะ เคอร์ไฟหน้าไพ่ให้คุณจะเป็นยังไงบ้าง คนโสดนะคะ คุณอาจจะเคยผิดหวังมาจากความสัมพันธ์นะคะ แต่ตอนนี้เหมือนคุณมีลางสังหรณ์ว่าจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตคุณไหม เหมือนคุณรอใครสักคนอยู่ในใจนะคะ คนโสดที่มีคนคุยก็อาจจะเป็นคุยกับเพื่อน หรือบางทีมี energy ที่แอบชอบเพื่อนหรือเพื่อนแอบชอบคุณก็ได้ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะเลิกคุยกับใครสักคนหนึ่งหรือมีใครสักคนหนึ่งออกไปจากคุณเลิกคุยนะคะ เพราะว่ามันไม่เห็นทาง แต่มันเหมือนว่ามันมี energy ของ The Sun การเริ่มต้นใหม่เข้ามา มาดูสิคะว่า The High Priestess มาบอกอะไรสำหรับคนโสดเนาะ คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ คนโสดในช่วงนี้แน่นอนแหละ ในเดือนกรกฎาคมจะมีคนเข้ามา ถ้าคุณมีคนคุยอยู่นะคะ อาจจะมีมามากกว่า1คนนะคะ คุณจะมีความสุข ความสุขโดยเฉพาะทางจิตใจของคุณเป็นพิเศษ โดยเฉพาะไปกับเพื่อนไปงานเลี้ยงงานสังสรรค์จะมีเกณฑ์เจอนะคะ อาจจะมี energy ที่จะได้เจอชาวธนู คนที่มีอิทธิพลหรือเข้ามาจะเป็นคนที่มาจากการเปลี่ยนแปลง มาจากสถานการณ์ที่ทำให้เราได้เจอเขาไปอย่างเงี้ยนะคะ เนาะอาจจะมา2คนแล้วทำให้คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะเลือกคุยกับใครก็ได้นะ เพราะว่าเสน่ห์เราแรงนะคะ <laughs> ในเดือนกรกฎาคมนะคะ สายโสดนะ มาดูว่า Six of Swords คุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณน่ากำลังจะละทิ้งอดีต อยากจะลืมความหลังนะคะ บางทีก็อยากจะติดต่อหาใครสักคนนึง หรือกำลังจะมีใครสักคนติดต่อมาหาคุณนะคะ เนาะมีการบล็อกการติดต่อ บล็อกการติดต่อสื่อสารกับใครสักคนนึง หรือว่าคุณยังไม่ได้เปิดใจนะคะ ที่จะมีใครเข้ามานั่นเอง แต่ถ้าคุณเปิดใจแน่นอนนะคะ คนโสดจะมีคนเข้ามา ถ้าคนโสดที่มีคนคุยนะคะ คนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นใครสักคนที่คุณยังไม่ได้เปิดใจ 100% นะคะ หรือตัวเขาเองก็ได้นะ ไพ่สามารถสลับกับกันได้นะคะ มาดู Two of Swords มาบอกว่า คุณกำลังจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนที่คุณเจอในเดือนกรกฎาคมนะคะ แต่คุณไม่มั่นใจ แต่คุณจะต้องเลือกแล้วนะว่าคุณจะเลือกใคร หรือเลือกที่จะ move on หรือเลือกที่จะออกมาจากจินตนาการพันธนาการที่มัน เหนี่ยวรั้งคุณอยู่ หรือว่าคุณอยู่ในติดอยู่ในพันธนาการที่ไม่สามารถที่จะออกมาได้มันสับสนน่ะ เป็นพลังงานนี้ก็มี อดีตก็มีการตัดสินใจเป็นตัวเลือกเขา เขาเป็นตัวเลือกเรา หรือว่า energy ที่แบบเทใครมาอย่างนี้ก็ได้นะ มาณตอนนี้เราเป็นนิ่งๆ บางท่านเป็นนิ่งๆ เป็นไม่มั่นใจรอดูสถานการณ์อย่างเงี้ยนะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการเข้ามาของคนแบบปุบปับฉับพลันนะคะ ในเดือนกรกฎาคม โดยเฉพาะเนี่ย คุณจะได้เจอเขานอกจากการเปลี่ยนแปลง อาจจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการงาน หรือมีสถานการณ์รอบตัวผู้คนรอบตัวทำให้ได้เจอกับคนคนนี้ที่จะเข้ามานะคะ น่าตื่นเต้นเนาะ คนคนนี้น่าจะเป็น The Emperor ทางไกลรักต่างวัยหรือคนที่อยู่ในเครื่องแบบก็ได้นะคะ สังคมเพื่อนฝูงแนะนำมาก็ได้เนาะ The Sun มาบอกว่า เอาล่ะ การเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ สามารถที่จะทำให้ความ นำพาความสุขความสดใสเข้ามาให้เราได้ แต่ถ้าคุณโสดมีคนคุย คุณจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คุณคุยได้ ไปในลักษณะที่มีคอมมิตเมนต์ได้นะคะ ถ้าคุณเปิดใจเนาะ โอเค ขอดูไพ่ความรักให้คนโสดหน่อย ถ้ามันอะไรที่เราออกมาจากความสัมพันธ์แล้วนะคะ สายน้ำไม่มีวันที่จะไหลย้อนกลับอีกแล้วนะ คุณจะเริ่มต้นใหม่นะ A new love กำลังมา ความรักครั้งใหม่ต้องเปิดใจเต็มที่แล้วคุณจะแฮปปี้มากๆนะคะ Happy ever after คุณจะแฮปปี้แล้วมีความสุขมากๆ Intense เป็นคนในอดีตชาตินะคะ ที่กำลังจะเข้ามาในเดือนกรกฎาคมนะคะ ว้าว สายโสดดีใจด้วยนะคะ เอาละ ขอบคุณสายโสดนะคะ ต่อมาเรามาดูนะคะว่าคนมีคู่ มาค่ะ คนมีคู่นะคะ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาว ราศีธาตุไฟ สิงห์ธนูเมษคนมีคู่ เหมือนคุณจะตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คนที่คุณคุยอยู่ดิวอยู่หรือคู่รักของคุณนะคะ น่าจะเป็นคนที่มีความอินเทนต์ลึกซึ้งผูกพันกันพอสมควร คุณพยายามที่จะละทิ้งอดีตเหมือนเพิ่งออกจากกันมานะคะเหมือนเพิ่งออกจากความสัมพันธ์หรือมีประเด็นกันมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง งานเขางานคุณหรือว่าโยกย้ายที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นหรือออกไปจากกันเลยก็ได้ คนคนนี้น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่รู้ว่าชัดเจนหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเทกันมานะคะ น่าจะอยู่ในช่วงที่คุณกำลังปรับจูนอารมณ์ของตัวเองกับการเปลี่ยนแปลงอยู่ คุณไม่มีความมั่นใจอ่ะ ตอนนี้อารมณ์สองจิตสองใจนะ จะไปต่อหรือว่า จะเอายังไงดีปวดหัวน่ะ ขอดูหน่อยนะคะว่า The High Priestess มาบอกอะไร คุณน่าจะดีลอยู่กับชาวธาตุน้ำก็ได้นะคะ มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น นะคะ มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น แต่ก็จะได้ข่าวกับเขาจากเขานะ ถ้าเลิกกันไปแล้ว หรือว่ามีประเด็นทะเลาะกัน อาจจะกลับมาเคลียร์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Energy นี้น่าจะเป็นชาวธาตุน้ำอ่ะ โดดเด่นมากเลย ถ้ามีประเด็นกันแล้วมันเป็นขึ้น The High Priestess เกิดขึ้นคนในอดีตชาติหรือกรรมนำพาให้ได้มาเจอกัน คาม่า คามิกอ่ะ เคยทำอะไรร่วมกันไว้นะคะ คนคนนี้ ลืมกันไม่ได้นะคะ ยังออกไปไม่ได้ ต้องใช้เวลาเยียวยา บางท่านต้องใช้เวลาที่จะลืมคนคนนี้นะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ยังไปไหนต่อ จะไปก็ไปกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอย่างเงี้ย ก็มี สองดาบ การตัดสินใจแบบปุบปับฉับพลันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หรือมีเหตุการณ์ทำให้คุณได้ ตัดสินใจแบบฉับพลันไม่ทันตั้งตัวในช่วงข้ามคืนได้ ในเรื่องการจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะคะ ไปต่อหรือว่ามันเจ็บอะบางคนได้รู้ความจริง มีเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเหมือนถูกแทงข้างหลังนะคะ หรือว่าบาดเจ็บกับความรู้สึกมาน่ะ Seven of Pentacles คุณรอคอยที่จะเยียวยา คุณรอคอยให้ความสัมพันธ์ที่มันมีปาฏิหาริย์หรือรอคอยข่าวดี บางคนนะคะ ถ้าความสัมพันธ์คุณไม่ได้มีปัญหาคนที่มีคู่การเปลี่ยนแปลง อย่างเงี้ย คุณอาจจะรอคอยกันข่าวดีในเรื่องของการแต่งงาน มีการเดินทางมาหากันอย่างเงี้ย แต่มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ต้องเข้าใจว่ามันเป็นไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ มันแบบหลากหลาย นะคุณกำลังหาคำตอบอะไรบางอย่างกับคนคนนี้อยู่นะคะ เนี่ยความลับความจริงจะถูกเปิดเผย ถ้าคุณมีความลับ เขาก็จะรู้ ถ้าคุณต้องการว่า สิ่งที่คุณสงสัยมันมีตามเซนส์คุณไหมน่ะ มันใช่แล้วล่ะ ความลับสิ่งนั้นที่คุณกำลังสงสัย หรือว่าลางสังหรณ์ของคุณน่ะนะคะ มันจะออกมาแบบทั้งชัดทั้งชัวร์เร็วๆนี้นะ Three of Cups มาบอกว่าคุณอาจจะได้ข่าวเกี่ยวกับเขาผ่านเพื่อนคุณก็ได้ หรือไปรู้อะไรมาจากเพื่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ energy ของอีกบางคนนะคะ รอคอยให้กันมาเติมเต็มการกลับมาหากัน หรือว่าการที่ทำอะไรเพื่อกันในลักษณะที่ให้ความสัมพันธ์มันไปได้มากกว่านี้ได้ไหมอย่างเงี้ย เหมือนทุ่มเทที่จะเติมน้ำให้มันเต็มแก้วประมาณเนี้ย แต่ก็เหมือนทำตบมืออยู่ข้างเดียวก็มี ถามว่ารักกันไหมก็รักกันนะ เป็น The Lover แต่บางคู่ก็อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายหรือว่าระยะทางเข้ามานะคะ ทำให้อยู่ดีต้องแบบเหินห่างกันเกิดขึ้นได้ เป็น energy ที่ก็มีความมั่นคงอบอุ่นดีนะคะ แต่ว่ามันก็มีเรื่องเกิดในช่วงนี้นะคะ เนี่ยมันมีบางอย่างมาทำให้รู้สึกว่ามันเป็นความพลังงานที่มืดๆนะคะ ทำให้พวกคุณสับสน เอาล่ะ The Sun มาบอกอะไร The Sun มาบอกว่า มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ความรักบทสรุปของผู้คุณการให้อภัยกัน การกลับมาเติมเต็มให้กัน การมองไปข้างหน้า สร้างความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์สามารถที่จะเป็นไปได้นะคะ เนาะอาจจะต้องให้ความเข้าใจกันในเรื่องของการทุ่มเทการทำงานหนักของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยอย่างเงี้ย เอาล่ะ ขอบทสรุปของคนที่มีคู่หน่อยนะคะ มีความผูกพันทางจิตวิญญาณเนาะ เพื่อนก็มามีอิทธิพลกับพวกคุณไม่ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะคะ คิดมาก เครียดคิดมาก พอเราไปฟังอะไรมา หรือเราได้คำพูดที่แบบว่าคำปรึกษาอะไรจากเพื่อนมาอย่างเงี้ย มันทำให้คุณเครียด คุณอยากให้ครอบครัว คุณอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณมันโฟล์มันมีความสุข แต่คุณก็ทุกข์นอนไม่ค่อยจะหลับไปซะอย่างเงี้ย อย่าเครียดมากนะคะ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะ ว่าไหมล่ะ ขอดูไพ่ความรักให้สำหรับคนที่มีคู่หน่อยนะ ระวังการเข้าใจผิดกันนะคะ ฟังเพื่อนก็ฟังได้ ฟังหูไว้หูแต่อย่าเอามาคิดมากแล้วเอาไปตั้งประเด็นให้เข้าใจผิดกันนะคะ สังเกตสังกาอะไรเซนส์ของเราแรงแล้วจะนำพามาซึ่งความจริงเร็วๆนี้นะคะ confusion ความสับสนวิตกกังวลที่ทำให้คุณเครียดนอนไม่หลับเนี่ย บางทีจะทำให้มีเรื่องเกิดการเข้าใจผิดกันได้ clear your mind ซะนะคะ ความสับสนที่คุณมีให้ตอนนี้ให้ clear energy ของคุณออกมาก่อน การตัดสินใจของคุณ คุณก็ตัดสินใจไม่ได้ คุณจะเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ เขามีอะไร มืดมิดมาปิดตาเขาไว้อยู่ เขาไม่สามารถที่จะมองเห็นหนทางได้ นะคะ สิ่งที่จะทำให้นั่นได้ก็คือ คุณจะต้องปลดล็อกในใจของตัวเองออกมาก่อน clear energy clear your mind เคลียร์สมองของคุณนั่นแหละ นะคะ โอเค ขอบคุณมากๆสำหรับคนมีคู่นะคะ ชาวธาตุไฟ สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ เรามาต่อกันที่สถานะของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่ารักสามเศร้าเนาะ ในเดือนกรกฎาคมจะเป็นเช่นไร Energy ของรักสามเศร้าหรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนดูเหมือน คุณอาจจะต้องได้ตัดสินใจออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ บางท่านเนาะ ต้องละทิ้งอดีตอย่างเงี้ย อะไรจะตัดสินใจฉันจะอยู่หรือฉันจะไปก็มีบางคนมันมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา น่าจะมีการโยกย้ายการงานที่อยู่อาศัยเข้ามาเกี่ยวข้อง นะคะ หรือว่าสถานะที่ไม่ชัดเจนอาจจะยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กันก็ได้ แล้วก็มีอะไรเข้ามาทำให้เราต้องตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเราไม่มีความมั่นใจสักเท่าไหร่อ่ะ มาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ Princess มาบอกว่า คุณกำลังส่องคนคนนี้มากๆเลยนะคะ มีความผูกพันทางจิตวิญญาณมากๆ นอกจากความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนแล้ว มันเป็นอะไรที่มันเพิ่งเริ่มต้นหรือเปล่าคะ ความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นได้นานหรือยังนะคะ ความโรแมนติก คนคนนี้น่าจะเป็น energy ที่มาจากเพื่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็มีความคิดเครียดกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆเลย น่าจะเป็นชาวธาตุไฟด้วยกันก็ได้ หรือเป็น energy ของชาว อะไรล่ะ ธนูมังกรไปอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ Six of Swords มาบอกอะไร เหนื่อย เหนื่อยนะ บางคนเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อนรักสามเศร้าอยากเลิก อยากออกมานะคะ เนี่ยความลับถูกเปิดเผยนะคะ ความลับถูกเปิดเผย อะไรที่มันซ่อนอยู่มันถูกเปิดเผย มันเหนื่อย มันเจ็บแล้วเจ็บอีก ชาวธาตุน้ำก็มามีอิทธิพลนะ พยายามที่จะ balance แก้ไขปัญหาแล้ว ก็เลยตัดสินใจแบบปุบปับฉับพลันนะคะ พยายาม ตัดสินใจมั่นใจในตัวเอง เสียใจเสียความรู้สึกแต่ก็เอาอะไรกลับคืนมาไม่ได้อะคุณคิดอย่างเงี้ย คุณปวดหัวเลยนะ ก่อนหน้านี้ก็พยายามที่ตัดสินใจหรือว่าเลือกมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็ให้อภัยไปแล้ว แล้วก็กลับมาคืนดีกันอีกอย่างเงี้ยณตอนนี้นะคะ คุณก็ยังสับสน คุณกลัว คุณอยากอาจจะอยู่ใน comfort zone หรือคุณไม่กล้าเลิกก็ได้ หรือเป็นกล้าๆกลัวๆไม่ค่อยมั่นใจว่าจะเอายังไง นะคะ ที่จริงคุณแบบ คุณเป็นคนที่สวยหล่อเลือกได้นะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดเก่งนะคะ control อะไรก็ได้อย่างเงี้ย แล้วคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องราวแบบนี้แล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้นะคะ แต่คุณอาจจะได้ต้องได้แบบว่าพูดคุยกันหรือว่าปรับความเข้าใจกันก่อนจะออกมา หรือถ้าไม่ออกมาก็อาจจะปรับความเข้าใจให้เรื่องราวมันดีได้เพราะมันตบท้ายด้วย The Sun อยู่นะSeven of Pentacles รอคอยหึงหวงรักษาสถานะไว้อย่างเงี้ย แต่ก็ยังไม่มีความมั่นใจ แต่ก็ยื้อไว้อย่างนั้นเพื่ออะไรคะ มันก็เลยเกิดความเบื่อ รักสามเศร้า เพื่อนก็มามีอิทธิพลนะคะ หรือว่ามันเป็น energy ที่บางคนนะคะ รักเพื่อนหรือว่ามีเพื่อนแอบชอบ หรือเป็น energy ที่ คุณไปรู้อะไรมาก็ได้นะคะ แต่ความพยายามนี้นะคะ คุณอาจจะให้เพื่อนของคุณช่วยนะคะ หรือว่าคุณต้องการคำตอบ ต้องการการตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่คุณไม่ได้พร้อมที่จะตัดสินใจขนาดนั้นน่ะ เขาออกมาแล้วคุณยังคิดถึงเขาอยู่อย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาก็คิดว่าจะทำอะไรบางอย่างเช่นกันนะ แต่บางทีก็เหมือนเย่อหยิ่งนะคะ แล้วจะคิดจะตัดสินใจอะไรบางอย่าง มันก็หนักสำหรับเขาเช่นกันนะนะคะ ถามว่าเขารักเราไหมนั่นเป็น energy ที่รักทั้งรักทั้งหลงนะคะ แต่มันก็อย่างที่บอกนะคะ บางทีก็ยังทำอะไรไม่ได้อะ แต่ก็จะแก้ปัญหาได้ไหมได้แก้ปัญหาได้มี The Sun อยู่นะคะ การเปลี่ยนแปลงนั้นคืออะไร รอคอยคำตอบ ที่ดี เหมือนคุณรอคอยคำตอบที่ดีจากเขาคนนั้น นะคะ ว่าเขาจะให้คำตอบที่ดีกับคุณแล้วคุณจะอยู่ต่อ แล้วจะทำให้ความสัมพันธ์มันไปในทิศทางที่มันสมหวังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ขอบทสรุปหน่อยสิ บทสรุปในเดือนกรกฎาคมจะเป็นยังไงทำไมปวดหัวจัง เอาละค่ะ ยังไม่ได้เลิกกันหรอกค่ะ ละทิ้งก็จะกลับมาอีก จะหันหน้าเข้าหากัน จะรักกันเพิ่มมากขึ้น สร้างความอบอุ่นให้กันมากขึ้น คุณจะ happy แล้วมีความสุขนะคะ สำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน commitment กันมากขึ้น หันหน้าเข้ามาหากัน หรือว่าเพิ่มความโรแมนติก sweet ให้กันมากขึ้น หรือปรับความเข้าใจกัน มากขึ้นนั่นเองอะนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณเจอเนื้อคู่คนคนนี้ คุณรักเขาอะแล้วเขาก็รักคุณด้วย ขอดูไพ่ความรักหน่อยนะ Hiding feeling อ่ะ open relationship นะคะ ก็ยังถือว่ายังหาความ อะไรล่ะ ก็ยังล่องลอยอยู่ ต่างคนต่างให้อิสระกันหรือเปล่าบางทีนะ คุณก็อาจจะงอนเรื่องนี้ก็ได้นะคะ ต้องการความชัดเจนน่ะจะเอายังไงจะ commitment หรือเปล่า ความรู้สึกที่มันซ่อนอยู่ในภายในมันก็จะระเบิดออกมานะบางคนน่ะ อ่ะ จะเอายังไงจะอารมณ์อร่วยหรือจะไปต่อ หรือจะรอให้มันเคลียร์ ถ้าจะไปต่อจะเคลียร์ไหมจะชัดเจนไหมอะไรอย่างเงี้ย ไม่คุณก็เขาเรียกร้องกันอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกสถานะแล้วก็ทุกราศีด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเป็น general โดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวมันจะกว้างมากนะคะ ก็ดูเป็นแบบไกด์ไลน์ไปแล้วกันเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กด Subscribe ไลค์แชร์ให้แม่หมอด้วยนะ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ